เรียนผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการคณะครูทุกท่านและสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนค่ะ พวกเราตัวแทนสภานักเรียนนะคะ วันนี้มีกิจกรรมดีๆ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าร่วมในช่วงวันวาเลนไทน์ค่ะ
โอ้เด็กมอรอ
เชิญชวนนะครับ เขียนสร้างสรรค์สื่อรักวันวาเลนไทน์กิจกรรมดีๆจากคณะกรรมการสภานักเรียน
คือเธอใช่ไหม
เขียนหรือยังครับ
ทำฉันไม่เหมือนเดิม จากใจของฉันที่เข้มแข็งกลายเป็นอ่อนไหว แค่เพียงได้เห็น แทบไปไม่เป็น ทำใจของฉันให้สับสน และหวั่นไหว จังหวะตกหลุมรั
แก้มไหนล่ะกีมกีม
แก้มวินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอ จังหวะเธอ คัดมันดูเหมือนโลกมันช้าลงกว่าเดิมจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอจังหวะเราพบจังหวะสบตาอยากหยุดช่วง
เชิญชวนนะครับ
นี้ไว้ได้ไหมจังหวะนี้ฉันรักเธอ
วันนี้ที่โรงเรียนแม่จริมมีกิจกรรมดีๆนะครับ บอกรักกันภายใต้ กิจกรรมเขียนสร้างสรรค์สื่อรักวันวาเลนไทน์โดย คณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนแม่จริมนะครับ
เธอก็หวั่นไหว พอไม่เจอ ก็คิดถึง จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาที
โดยสภานักเรียนนะครับ บอกรักกันหน่อยเร็ว
จังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอคัดมันดูเหมือนโลกมันช้าลงกว่าเดิมจังหวะตกหลุม
บอกรักกันได้ที่ห้องสมุดนะครับ โดยคณะกรรมการสภานักเรียน
ทีที่ฉันได้เจอจังหวะเราพบจังหวะสบตาอยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหมจังหวะนี้ฉันรักเธอชาดาดีดา ชาดาดีดา จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินา
โอ้เด็กมอรอ
ที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอคัดมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิมจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอจังหวะเราพบจังหวะสบตาอยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหมจังหวะนี้ฉันรักเธอ จังหวะนี้ฉันรักเธอ
กิจกรรมดีดีมีถึงวันศุกร์นี้นะครับ โอ้เด็กมอรอ